ปัญหานี้นะครับ ไฟกระพริบอย่างนี้นะ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่มีความรู้ด้านไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการ ไอ้เบื้องต้นนะครับ ในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ มาที่ไทยวัสดุนะครับผม นี่นะครับ ไทยวัสดุนะ สิบสามบาทเอง อย่างนี้นะครับ มีสวิตช์ด้วย มีสวิตช์งี้นะ สิบสามบาทนะครับผม ถูกมากครับ ห้าวัตต์นะครับ หลอด Daylight อี วี อี คุ้มอยู่นะ ผมซื้อไปก็ใช้ทนทนมาครับ สี่สิบห้าบาท ตามนี้นะ เดี๋ยวเราเอาจะเอาไป ใช้คู่กันนะครับ สำหรับแม่บ้านพ่อบ้านที่ ไม่มีความรู้ด้านไฟนะ ง่ายๆครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม อย่างนี้นะ อันนี้ สิบเก้า สิบเอ็ด บาท อันนี้ สี่สิบห้า บาท ขันเข้าแค่นี้นะ ง่ายมากเลยสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ไม่มีความรู้ด้านไฟฟ้านะ ปิดเปิดอย่างนี้ จบเลยนะครับ ได้เลยนะครับ เนี่ย คือหลอดไฟนี่มันเสียนะ เปิดแล้วมันกระพริบนะครับ นี่นะ เนี่ย กระพริบเงี้ย คือเราไม่ได้เป็นช่างอย่างนี้นะครับ ไม่มีบันไดเปลี่ยน ไม่มีความรู้ว่ามันเป็นอะไร มัน แอล อี ดี นะ มันอาจจะเป็นอะแดปเตอร์เสียหรือหลอดไฟเสียเราก็ไม่รู้ แล้วก็อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าบาทเอง จบเลยสว่าง เดี๋ยวกลางคืนจะถ่ายให้ดูอีกทีว่า มันสว่างแค่ไหนนะครับ สว่างแบบไม่ต่างกันนะ แล้วก็เรา service ง่ายด้วย อันนั้นก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องใช้ เป็นแนวทางนะครับ หรือว่าเอาไว้ใช้ชั่วคราวก่อนก็ได้อะไรเงี้ย รอช่างมาทำให้อีกทีก็ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ตามนี้นะครับผม ช่างกรซ่อมแหลกครับ มาดูอีกหลอดนึงนะครับ ในห้องเก็บของผมนะ เนี่ยอาการเดียวกันเลย เปิดแล้วไม่สว่างนะครับ เนี่ยมันได้แค่เนี้ย ลีลีมัวๆอยู่อย่างเงี้ย ไม่ค่อยเห็นอะไร ทีนี้ผมก็ซื้อ อย่างนี้มา นี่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 เหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลย นี่ อย่างนี้นะ จบเลย สว่าง สว่างโล่งโจ้งเลยนะครับ ก็ใช้ชั่วคราวก่อนก็ได้ใช้ใช้ไปเลยก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ประหยัดไฟด้วยแค่ห้าวัตต์เองนะครับผม